สวัสดีครับ พบกับช่องเอเชียโฟนนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนจอนะครับ ของ wiko sunny สี่ นะครับ เอาเปลี่ยนทัชนะครับผม หน้าตาทัชสกรีนนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สายแพรนะครับ ตัวนี้ต้องลอกนะครับ ลอกจอออกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้แตกหมดเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ด้านในนะครับดีอยู่นะครับ จอด้านในดีนะครับ ทัชด้านนอกเสียนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์นะครับเหมือนเดิมนะครับ ไขควงสี่แฉกตัวงัดนะครับ แล้วก็พ่ายนะครับ ผมหนึ่งใบนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่มีนะครับ หาพลาสติกแข็งๆนะครับ ช่วยได้นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะปิดจอไม่ได้นะครับ เพราะทัชสกรีนเสียนะครับผม ตัวนี้เอาออกเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ฝาหลังนะครับผม อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เอาออกได้เลยนะครับ เอาตัวงัดช่วยนะครับ จะแข็งนิดนึงนะครับ หรือว่าเอาเล็บช่วยได้นะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับข้อควรระวังนะครับ ไม่มีนะครับผม เคสไม่มีสายแพรนะครับ เอาออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนำซิมนะครับ เมมออกก่อนนะครับ แบตเอาออกเลยครับ แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเอาฝาครอบของบอร์ดด้านบนนะครับ เอาออกนะครับ ตัวนี้ขันน็อตออกหมดเลยครับ ตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสายแพรนะครับของทัชสกรีนนะครับผม ตัวนี้เอาออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ เอาออกเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะเอาทัชสกรีนนะครับออกนะครับผม ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้นะครับระวังนิดนึงนะครับ เราจะเอาด้านหน้านะครับออกนะครับ ให้ให้เหมือนอย่างนี้นะครับผม เอาแต่ด้านหน้านะครับ เก็บจอไว้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้อยู่สองอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวงัดนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มีที่เป่าลมร้อนนะครับ สามารถช่วยได้นะครับ ผมเป่ารอบๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะสาธิตวิธีการแกะนะครับผม แบบง่ายๆนะครับ ไม่มีเครื่องเป่านะครับ ไม่มีไดร์เป่าผมนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะจะหาขอบนะครับผม หาขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะจะงัดนะครับ จะงัดด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เพราะด้านบนมีสายแพนะครับผม ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ลองทำตามกันดูนะครับ ตัวนี้หาร่องเลยนะครับ กาวจะไม่ค่อยเหนียวนะครับ หาร่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ หาร่องรอบๆเลยนะครับผม หามุมนะครับ หามุมด้วย เพื่อนๆนะครับที่มีตัวงัดนะครับ หาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ราคาก็ไม่ถึงร้อยนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าหากไม่มีนะครับ หาอะไรแข็งๆนะครับผม ทำได้นะครับ เพราะว่าจอนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวด้านนอกนี้จะเป็นตัวทัชนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าให้โดนด้านในนะครับ ในจอนะครับ แบบนี้นะครับผม ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นร่องแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวนี้ทะลุออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ผ้ายนะครับผม ตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ ตัวนี้สอดเบาๆนะครับ ให้แทน ให้แทนตัวงัดนะครับ แบบนี้นะครับ เอาตัวงัดออกมาครับผม ตัวนี้ขอบด้านข้างนะครับ จะเอาออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะ จะง่ายนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ขยับขึ้นลงนะครับเหมือนเหมือนใบเลื่อยนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เฉือนเฉือนเฉือนนะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเฉือนเฉือนเฉือนนะครับ กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ค่อยๆทำกันนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ด้านข้างจะง่ายนิดนึงนะครับ ดึงยาวเลยก็ได้นะครับ โอเคเหลือด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ โอ้โหขาดหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ต่อไปนะครับ เราต้องทำความสะอาดด้านข้างนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดเลยนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับอย่าให้โดนจอด้านในนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆค่อยๆทำนะครับ ลองได้นะครับลองทำดูนะครับ ทำตามวิธีที่ผมสาธิตเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ยากนะครับ พยายามนะครับจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับ จะไม่ ลงเพลงด้วยนะครับผม อยากให้มีสมาธินะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ สำคัญอยู่ข้างๆนะครับ ขอบด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ อย่าให้โดนจอนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับผม เราจะมาทำความสะอาดหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาผ้ามานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ผ้าเช็ดได้นะครับ ผ้าแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ เช็ดเลยนะครับเพื่อนๆเช็ดให้สะอาดนะครับ โอเคนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเทสทัชสกรีนนะครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ ต้องเทสก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะติดกาวนะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ขึ้นนะครับผม wiko นะครับ Power by Android นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ทัชตัวนี้นะครับ หาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ Lazada Shopee นะครับ มีนะครับผมราคาร้อยกว่าบาทนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซื้อแต่ตัวทัชนะครับผม แล้วก็ซื้อกาวนะครับ กาวติดหน้าจอนะครับ หลอดเล็กนะครับ ไม่กี่บาทนะครับผม หากเพื่อนๆนะครับ ลงทุนอีกนิดนึงนะครับ หาซื้อที่งัดนะครับ ที่งัดมาหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยนะครับ ประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ มาลองทัดกันดูนะครับ ลองให้หมดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะค บ เหรอครับ อ๋อ ไอ ไอลำโพงมาแล้วครับ ครับครับว่างๆมาเอาเลยครับ ครับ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 สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับ ทดลองแล้วนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยนะครับ เอาออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีกาวนะครับ ติดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเลย ตัวนี้เราจะลงกาวแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะลงบนลงล่างนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ ระวังโดนจอนะครับ ไม่ต้องบีบกาวเยอะนะครับ พอให้ติดก็พอนะครับ แบบนี้นะครับ กาวใหม่จะ จะบีบง่ายนะครับผม ค่อยๆทำนะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่ไปเลยครับ วางเข้าไปเลยนะครับ วางตรงๆนะครับผม แบบนี้นะครับ ค่อยๆรีดนะครับ รีดขึ้นรีดลงนะครับ ให้ติดเสมอเลยนะครับ แบบนี้เลย สายแพรใส่เหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ โอเคเลยนะครับ ติด ประกอบข้าวนะครับผม ข้าวเหมือนเดิมนะครับ ขันน็อตใส่ให้หมดเลยครับ ประกอบนะครับ เอาด้านหัวลงก่อนนะครับผม ตรงนี้ค่อยๆทำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูรอบๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ หนังยางนะครับ รัดนะครับ รัดเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดดีนะครับเพื่อนๆรัดนะครับ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยแกะออกนะครับ ค่อยทำความสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูอีกครั้งนะครับ ขึ้นนะครับผม รัดประมาณห้าเล็บนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวนี้ก็กดลงไปเลยนะครับ รีดรีดรีดให้รอบเลยนะครับ Sunny สี่ นะครับ หน้าจอค่อนข้างจะบางนะครับ ตัวทัชสกรีนนะครับผม เพื่อนๆก็ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้สไลด์ได้นะครับผม โอเคนะครับ <coughs> ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอวิธีการนะครับ เปลี่ยน ทัชสกรีนนะครับของ wiko sunny สี่ นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ